สวัสดีครับพี่น้อง ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับ แลงๆของวันที่สามสิบ ธันวาคมหกสามครับผม ก็หลังจากเลิกงานเนาะครับเนาะ ก็พาพี่พาน้องออกมาต่อนกเขาครับผม อ่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะครับเนาะของการทำงานของปีหกสามแล้วครับผม ก็ พี่น้องที่กลับบ้านไปก็ดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยครับเด้อช่วงนี้มันโควิดกำลังระบาดครับผม มารอบนี้ผมว่าสิรุนแรงกว่ารอบแรกแล้วครับผม เอาครับ วันนี้ก็มาลุ้นนกเขานำกันครับผม นั่นเด้อครับเด้อพะเนียดจะอยู่ด้านล่างนะครับเด้อ พะเนียดจะอยู่ด้านล่างของจอครับผม ผมลี่อยู่ใกล้อยู่ครับผม ประมาณสามสิบเมตรนะครับเด้อ อาจสิใส่เสียงแหน่บ่ได้ครับผม ก็ลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อุปสรรคมื้อนี้ก็ลมแห้งนะครับพี่น้อง ครับผม ลมแห้งยังไงครับมื้อนี้ ครับนกต่อกะนะครับกำลังขันอยู่ครับผม นกต่อตัวนี้เป็นนกไม้นะครับเด้อผมเอาเพิ่งเอาเขามาครับผม ครับผมว่ามื้อนี้สิสร้างผลงานได้บ่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็นำเขานกอย่างใหญ่เลยครับผม เพื่อสิสร้างผลงานให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอารุ่นซอยผมเลยนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมานบ่ โอ้ ลมแห้งยังไงพี่น้อง นกต่อจักสิขันบ่ขันครับผม มันขันหยุดๆนะครับพี่น้องนกต่อตอนนี้ ลมแห้งอย่างเงี้ยเลยครับ นกป่าเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เริ่มเข้ามาเถียงแล้วครับ นกป่าเข้าแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ นกป่ามาแล้วครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับนกป่า โอ้นกป่าไล่ตีกันครับ เหลือเหลือตัวนึงครับผม ขอแล้วครับ หมุนปุ้ยพี่น้องเจ้าตัวไหนเป็นตัวไหนครับวันนี้ ลมกับพ่อลมมาเนี่ยเอา รุ่นรุ่นครับพี่น้องรุ่น โอ้ลมครับพี่น้องลมลมลม โอ้ลมแห้งครับ รุ่นใส่กันพี่น้องรุ่นใส่กันครับ สิมานมาเนาะมื้อนี้เนาะนกไม้นะครับเด้อ ต้องขออนุญาตเว้าค่อยๆเด้อครับเด้อใส่เสียงดังบ่ได้ครับผม อยู่ใกล้อีหลีครับ ตอนนี้ขึ้นไปบนข้างบนนะครับเด้อบนพระเนียดครับผม ด้านบน ไม่รู้ครับ ไม่ตัวนึงแล้วครับ นี่คือสิเป็นตัวนี้ครับผม โอ้ย ตัวนี้เขามาไล่ตีกันครับ ออกมาแล้วครับ ยกแล้วครับตัวนึง โอ้ยเราไปได้คู่กันที่ข้างนอกครับตอนนี้ ลูกต่อกำลังดึงเขาอยู่ครับตอนนี้ กำลังออดอยู่ครับ กำลังออดเอากันด้วยครับเด้อ นกปลาตัวนี้ไม่คัดด้วยครับพี่น้องเป็นนกเสียงกลางครับผม มีคัดอยู่ครับ รุ่นครับพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นซอยผมเนี่ยครับ ยังสูงอยู่ครับพี่น้อง ยังบ่ลงนะครับเด้อ เอา เอาใจซอยนกต่อตัวใหม่ผมนี่นะครับเด้อพี่น้อง บ่แห้งก็บ่ได้ครับ อยู่ไกลครับอยู่ไกลหลาย เอา สรุป แห้วครับพี่น้อง โอ้ แห้วครับผมมื้อนี้ บ่ยอมเข้าเลยครับผมเหนียวหลายครับผม นี่ครับเจ้าสมจิต ตั้งชื่อเป็นเจ้าสมจิตแล้วกันมื้อนี้ครับ เห็นฟอร์มการเล่นแล้วผมจะตั้งชื่อว่าเจ้าสมจิตเนาะ นกตัวตัวใหม่ครับ โตโต้โตโต้อยู่ครับ โอ้ยบ่หมานครับมื้อนี้บ่หมานบ่หมานพี่น้อง นี่ครับ ลงกินนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ลงกินนี่ครับ นั่นเจ้าสมจิตครับผมใส่ไปนะครับ ไปครับพี่น้องพาเขาไปเบิ่งเจ้าสมจิตนำกัน โอ้ยประมาณครับผม ดีอยู่ นี่นะครับผมดีอยู่นี่นะครับ หนทางเลย ไปครับมาเบิ่งเจ้าสมจิตนำกัน บ่หมานครับบ่หมานมื้อนี้ โอ้เหนียวไหลนั่นครับใส่ไว้นะครับเจ้าสมจิต เดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งนำกันครับผม มีทางลงเด้อย่างไปพี่ครับผม โอ้ยว่าจะได้กำขาเนาะพี่น้องเอ้ย เข้ามาสองตัวสามตัว สุดท้ายก็แห้วครับผม พี่น้องป้องปายเฮามื้อนี้ผู้ใดหมานผู้ใดโชคผู้ใดหมานเนาะมื้อนี้เนาะ ผู้ใดถูกหวยรวยเบอร์เนาะครับเนาะ ส่วนพรานต้นมื้อนี้บ่ถือครับผม แห้วครับแห้วทั้ง หวยแห้วทั้งนกครับ บอกเลยว่าแห้ว พูนครับของบ่าวต้นกำลังเถียงกันทุ่ง ฝั่งนั้นพุ่นครับ บ่าวต้นบันดุงเนาะครับเนาะหุ่นเถียงกันอยู่พุ่นครับ โอ้ยใกล้ตัวครับนี่ฮะ คนใส่ไว้ใกล้ตัวนี่ โอ้ยผมบ่เห็นครับผม เอาว่าผมบ่เบิ่งนกเข้าไปเนาะครับเนาะ มันลุ้นนกเข้าตัวครับ นี่ครับผม ใส่ไปนี่ครับ โอ้ยหมากันหลายพ่อหมาครับผม เขาอยู่ออมทีบออมเดียน นี่ครับผม ใส่เพิ่นไว้นี่ครับผม เจ้าสมจิตเนาะผมตั้งชื่อเป็นเจ้าสมจิตครับผม ก็มี เสียงใหญ่ครับ เสียงกลางหาใหญ่พุ่นล่ะครับเมื่อกี้ที่เขามาเถียงก็บินมาแต่ทางพุ่นครับผม มาเขามาเขาร่วม เขาร่วมเสร็จปุ๊บ โดดไปโดดมาก็มีเจ้าเสียงเล็กครับเสียงน้อยมาแต่พี่ครับผมเสียงน้อยมาแต่พี่ บินมาครับมาเขาร่วมกัน สรุปคือไล่ตีกันครับวันนี้เจ้าเสียงน้อยออกบินออกไปพุ่น เจ้าเสียงใหญ่นี่ มาจับอยู่ตัวนี้ครับผม มันเรียกมาปล่อยคาลมครับมีคัดมีหนุนครับผมดนๆมาคัดเท่านึงแล้วก็ดนๆหนุนครับผมเนี่ย แล้วก็บ่มาเลยครับ แล้วสุดท้ายก็คือบินลงนี่ครับนี่ บินลงกินอยู่นี่ ครับบินลงกินอยู่นี่เสร็จแล้วก็บินหนีซื่อนี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ เอาเดี๋ยวเอา เจ้าสมจิตลงมาให้เบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ แป๊บนึงครับผม นี่ครับผม ลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับ เจ้าสมจิตเนาะครับเนาะ เป็นยังเขาจังตั้งชื่อว่าเจ้าสมจิต ตัวเพิ่นน้อยครับผมเป็นนกไส้น้อยครับผมตัวน้อยครับ ตาโลโล่น้อยๆหัวน้อยๆครับผม ผู้จังหนึ่งกับเบิ้งว่าเป็นนกแม่พุ่นแหละครับ นี่นะครับ น้อยร้ายครับผม แต่ว่าหันเวลาเฮ็ดนี่โอ้ จีดจาดอยู่ครับ พอใส่ได้อยู่ครับ ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นเป็นเจ้าสมจิตเนาะครับเนาะ อ่าสมาชิกใหม่ในค่ายอีกแล้วครับผมนำเขาอีกแล้ว ก็ จะได้พาเพิ่นหาผลงานให้ พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆแล้วครับผม นี่ครับหน้าตาตนโตของเจ้าสมจิตเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง อ่า ขอตัวลาพี่ลาน้องไปคือเก่าเนาะครับเนาะ ผมกับเจ้าสมจิตก็ต้องได้ ลาพี่ลาน้องไป ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะให้เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ อ่านกต่อในค่าย จะได้สร้างผลงานหา ผลงานฝากพี่ฝากน้องเฮาครับผม สำหรับวันนี้ผมกับเจ้าสมจิต สวัสดีครับ